สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันวันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เชลซีอาจจะมีการช็อปเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่โปเชติโนบอกว่าไม่กลัว Financial Fair Play นะครับ รวมไปถึงมาปรีวิวเกมในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่นะครับ ใครกำลังหาของกินมันๆ ช่วงดูบอลคืนนี้นะครับ ไปจัดเมล็ดฟักทองตรามือกันได้เลยครับ ไปชม วี ที อาร์ หน่อยครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ไปสั่งซื้อที่ Official Facebook Fanpage บอกมาจากช่อง Peter Boat มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกหลานนะครับ ต้องไปเรียนที่นี่เท่านั้นเลย โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง นะครับ หรือว่าอนุบาลหนึ่งถึงมหก ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยนะครับ เจ้าของแฟนเชลซีการันตีว่าโรงเรียนดีแน่นอนปีเตอร์บอสไปเหยียบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับที่กำลังหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวัน ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็ม มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone หรือ Vuitton มีครบหมดเลยนะครับ เจ้าของแฟนเชลซีด้วย คุณถามได้จะเอาน้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายหรือไปหาสาวๆ Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยนะครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาทลด หนึ่งร้อย บาท การันตีใช้ดีแน่นอนฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกัน เริ่มกันที่ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น เป็นข่าวเศร้าแห่งวงการฟุตบอลนะครับ ฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ นะครับ ตำนานกองหลังระดับโลกชาวเยอรมันนะครับ เสียชีวิตแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปี คนนี้เนี่ย ฝีเท้าขั้นเทพเลยนะ คือผมเองก็ดูไม่ทัน เพราะว่า โอ้โห มันเป็นยุครุ่นคุณพ่อเลยนะครับ แต่กิตติศัพท์ที่เขาสร้างมาในวงการฟุตบอลนี่คือสุดยอดนะครับ ได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ในฐานะนักเตะนะ แล้วก็ได้อีกรอบหนึ่งในฐานะกุนซือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ด้วยนะครับ ติดทีมชาติเยอรมันไปมากถึง หนึ่งร้อยสาม นัด เป็นนักเตะที่ลงเล่นเยอะมากๆกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เล่นไป ห้าร้อยแปดสิบสี่ นัดทำไป เจ็ดสิบห้า ประตูทั้งที่เป็นกองหลัง แล้วก็เคยได้บัลลงดอร์มาแล้วด้วยนะครับ ก็ถือเป็นข่าวเศร้าของวงการฟุตบอลจริงๆ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของฟรานซ์ เบคเกนบาวเออร์ด้วยนะครับ ใครเล่นเกมพวก เอฟ ซี พวกเนี้ย สมัยก่อนพวกเนี้ยเออมันก็จะมีแบบบางปีนะ บางภาคเก่าๆ มันก็จะมีแบบปีไอคอนโผล่มาบ้างนะครับ ก็ถือเป็นข่าวเศร้าจริงๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ เป็นข่าวเศร้าจริงๆ อ่ะโอเค ทีนี้ครับเราไปดูกันที่เรื่องของเอียนแมสเซนกันหน่อย เอียนแมสเซนนี่ถือว่าเป็นข่าวที่เป็นขาออกข่าวใหญ่รายแรกของเชลซีนะครับ ก็มีการ here we go กันเรียบร้อยนะครับ เอียนแมสเซน ทางฟาบริซิโอโรมาโนนะครับ confirm ว่าเอียนแมสเซนย้ายไปอยู่กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์แน่นอนแล้ว Here we go นะครับ มีการบรรลุข้อตกลงทางวาจา ระหว่างเชลซีกับดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วด้วย โดยทัพเสือเหลืองเนี่ย จะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้ แล้วก็เป็นที่เข้าใจว่านักเตะนะครับจะเดินทางไปตรวจร่างกายวันนี้นะครับ เพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยตอบ say yes กับทางโบรุเซียดอร์ทมุนด์ไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าระหว่างสโมสรเชลซีกับดอร์ทมุนด์เพิ่งบรรลุข้อตกลงกันนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดของข่าวไม่ได้บอกว่ามีค่ายืมตัวหรือเปล่า ไม่ได้บอกแต่ว่าตามหลักแล้วมันน่าจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามหลักแล้วนะ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับเป็นนักข่าวชื่อว่าลูก้าเบนโดนีเป็นนักข่าวในเครือของจานลูก้าดิมาซิโอนะครับคนนี้จากสกายอิตาเลีย เขาบอกว่าสำหรับคนที่สงสัย เอียนแมสเซนเนี่ยใช้ออปชั่นต่อสัญญาไปแล้วรอบหนึ่งถึงปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าไปยืมตัว แล้วกลับมาช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ สัญญาจะเหลือแค่ปีเดียวเองนะ มูลค่าขายต่อมันน้อยมาก แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนกับเชลซีใส่ออปชั่นไปด้วย ก็คือใส่ออปชั่นขยายสัญญาได้ เพิ่มจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นั่นหมายความว่าอะไร พอไปยืมตัวกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์เสร็จ กลับมาอยู่กับเชลซีช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ สัญญามันจะเป็น สอง ปี มูลค่าของแมสเซนมันจะไม่ได้ drop ขนาดนั้นอ่านะครับ ถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็อาจจะพอรักษามูลค่าไปได้อยู่นะครับ เสียดายที่ ขายออกไปเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนซัมเมอร์เนี่ยเราเคยเกือบได้เงิน สามสิบ ล้านปอนด์จากเบอร์ลี่ แต่ว่าเราก็เคารพในการตัดสินใจของเอียนแมสเซน คือตอนนั้นเขาอยากสู้อ่ะ เออ แต่ว่าอยู่ไปพอชก็ ก็ไม่ค่อยให้ได้เล่นแบ็กซ้าย ส่วนใหญ่เล่นกลางรุกเล่นปีกขวา พวกเนี้ย เออ ก็อาจจะดีต่อตัวนักเตะก็ได้ แล้วก็ถ้าคิดอีกมุมนึง นะครับ ไปยืมตัวกับดอร์ทมุนด์นะครับ ถ้าได้เป็นตัวจริง ถ้าเล่นดีขึ้นมา กลับมาจากการยืมตัวนะครับ สัญญาเหลือ สอง ปี อาจจะพอขายทำเงินได้บ้าง เออ ไม่รู้ว่าจะถึง สามสิบ ล้านแบบที่เบอร์ลี่เคยยื่นมาหรือเปล่านะ แต่อย่างน้อยมูลค่ามันน่าจะเพิ่ม เพราะว่าถ้าเกิดขายตอนนี้มูลค่าอาจจะตก เพราะว่า แทบไม่ค่อยได้ลงเล่นกับเชลซีเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนสงสัย นั่นก็คือ เฮ้ย ตามกฎของฟีฟ่าเนี่ย มันให้ไปยืมตัว ต่างประเทศได้ไม่เกิน เจ็ด คนไม่ใช่หรอ และตอนนี้ของโควต้าเชลซีมัน เจ็ด คนพอดี ทำไมถึงยืมตัวได้ เพิ่งได้คำตอบครับ จากนักข่าวที่ชื่อว่าไรอันเทเลอร์ เขาบอกกฎนี้มันจะได้รับการยกเว้น หากนักเตะคนนั้นอายุถึง ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป และได้โควต้า homegrown นะครับ แล้วพอปีเตอร์โบ๊ทเกิดความสงสัยไปไล่อ่านกฎฟีฟ่าฉบับเต็มมา มันมีเสริมด้วยนะครับว่าต้องเป็น homegrown แบบ club train เท่านั้น ไม่ใช่ เอฟ เอ train พูดง่ายๆ ถ้าเป็นเคสเด็กปั้นที่มาตั้งแต่เยาวชนของเรา อย่างเอียนแมสเซน อย่างรีสเจม อย่างรีวายโควิล พวกเนี้ย ถ้าปล่อยยืมตัวไปต่างประเทศจะไม่นับในโควต้า เจ็ด คน นะครับ แต่ถ้าเป็นโควต้า homegrown แบบที่เราไปซื้อมาอีกที อย่างเช่นเบนชิลเวล ไม่ได้ปั้นเอง ซื้อมาตอนตอนแบบพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้จะนับในโควต้า เจ็ด คนนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเด็กปั้นน่ะ อยู่ตั้งแต่ Academy Chelsea มาก่อน จะไม่นับในโควต้านี้ ซึ่งเอียนแมสเซนก็อยู่มาตั้งแต่ชุด Academy ของเชลซี เพราะฉะนั้น ไม่นับในโควต้า เจ็ด คนนะครับ แต่อย่างอันเดรซานโตสเนี่ย อันเดรซานโตสนี่ก็คือ อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับ แล้วก็ว่ากันตามตรงคือไม่ใช่เด็กปั้นของเรา แล้วก็ยังห่างไกลจากคำว่าจะได้โควต้า homegrown ในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นกรณีของอันเดรซานโตสอาจจะต้องรอพิจารณาให้มันรอบคอบนิดนึงนะครับว่าจะเอายังไงดีกับอนาคตของน้องนะครับ แต่ว่าเรื่องของเอียนแมสเซนเคลียร์ตามนี้นะ ใช้ออปชั่นขยายสัญญาก่อนปล่อยยืม แล้วก็ไม่นับรวมในโควต้า เจ็ด คนก็เลยทำให้ดีลนี้มันสามารถลุล่วงไปได้นะครับ ขอให้ฟอร์มปังๆแล้วกันสำหรับเอียนแมสเซนนะครับ จากเรื่องของเอียนแมสเซนครับ ไปดูกันที่เรื่องของแผนเสริมทัพ อันนี้มาจาก บี บี ซี นะครับ แต่ว่าคือผมต้อง ให้ทำความเข้าใจแบบนี้ บี บี ซี ถ้าเขารายงานข่าวอ่ะเขารายงานข่าวที่มันแบบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบไม่เคยพลาด อืม ไม่เคยพลาดเลยนะครับ ความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือสูง แต่ว่าเขาจะรอเฉพาะพวกแบบ Official หรือว่า Agree กันแล้วจริงๆอ่ะ พวกข่าว Gossip หรือว่าพวกความคืบหน้าเขาจะไม่รายงานเลย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าอะไรก็ตามที่มาจาก บี บี ซี แล้วเป็น เป็น fact ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นอันนี้ไม่ใช่ข่าวนะครับ เป็นคอลัมน์ คอลัมน์จากนักเขียนนะครับ ที่ชื่อว่า Alex Harwell เป็นแนวเขียนสกู๊ป แนวแสดงความเห็น และเติมข้อมูลเข้าไปเล็กน้อย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเป็นการรายงานนะครับ เป็นคอลัมน์ของเขา เป็นการแสดงความเห็นของเขา แต่เขาก็เขียนได้ดี ปีเตอร์โบ๊ทเลยแปลมาฟัง มาให้ฟังกันนะครับ อ่ะอย่างแรกเขาคุยกันถึงเรื่องอนาคตของคอนเนอร์ กาลาเกอร์ นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เอ่อเขาบอกว่ามีการถกเถียงกันเยอะเพราะว่านักเตะกำลังเล่นดีสโมสรก็อยากเก็บไว้แต่ว่าพอเหลือสัญญาน้อยแค่สิบแปดเดือนน่ะสโมสรก็ไม่อยากเสียฟรีไงตอนนี้ถามว่าคุยสัญญากันอยู่หรือเปล่าก็มีการคุยสัญญากันอยู่นะแต่เป็นที่เข้าใจว่าหากมีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามาเชลซีก็พร้อมขายตอนนี้สโมสรมีรายจ่ายเยอะและโอกาสไปเอาเงินเพิ่มจากโควต้าบอลยุโรปมันไม่น่าเป็นไปได้ยกเว้นไปได้แชมป์คาราบาวหรืองัดฟอร์มแบบชวนตกใจหลังจากนี้ดังนั้นด้วยการที่กันลาเกอร์เป็นเด็กปั้นขายและได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็เลยมองข้ามไม่ได้จริงๆนะครับ เรื่องต่อไปนะครับคือเรื่องกองหน้าเชลซีจะซื้อกองหน้าใหม่หรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเชลซีอยากได้กองหน้าจริงๆนะเพราะทีมพลาดโอกาสสำคัญถึงสี่สิบครั้งในซีซั่นนี้ตอนแรกทีมก็เคยหวังกับเอ็นคุนคูไว้เยอะแต่ว่าดันซวยเจ็บตั้งแต่ก่อนเริ่มซีซั่นและล่าสุดมาเจ็บเพิ่มอีกนะครับต้องดูว่าพักนานหรือเปล่าแจ็คสันจะไปเล่นทีมชาติแต่เอาจริงๆก่อนไปเล่นทีมชาติก็ยังมีปัญหาเรื่องความคมทำให้เชลซีเนี่ยมีปัญหากับกองหน้าเยอะจะอยากได้กองหน้าก็ไม่แปลก แต่คอลัมน์จาก บี บี ซี บอกว่าเป็นไปได้ยากครับที่เชลซีจะไปทุ่มเงินซื้อไม่ว่าจะเป็นไอแวนโทนี่ที่ค่าตัวน่าจะแพงเกินไปหรือวิกเตอร์โอซิเมนที่นาโปลีไม่น่าขายเชลซีน่าจะต้องใช้อาร์มันโดโบรยาไว้ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ครับหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการขายนักเตะเพื่อกฎ Financial Fair Play ก็เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับถ้าไปขายนักเตะเนี่ยอ่า พวกเด็กปั้นมันไม่มีต้นทุนไงขายเมาส์อย่างเงี้ยมันไม่มีต้นทุนนะครับที่ผ่านมาขายพวกลอฟตัสชีคพวกนี้มันไม่มีต้นทุนคุณขายได้เท่าไหร่คุณกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณไปขายนักเตะอย่างไคฮาแวร์ตซ์อ่าอันนี้มันมีต้นทุนตอนซื้อเข้ามามีมูลค่าปัจจุบันคุณขายได้เท่าไหร่คุณก็ต้องเอาไปลบกับมูลค่าณปัจจุบันเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยเราอาจจะขายฮาแวร์ตซ์ได้หกสิบบวกห้าล้านปอนด์แต่กำไรจริงๆมันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านนะครับแต่อย่างเมสันเมาส์เนี่ยขายได้เรทห้าสิบบวกเนี่ยกำไรมันก็ห้าสิบบวกเลยนะครับก็คือความแตกต่างตรงนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษผมเคยอธิบายหลายรอบแล้ว หัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งก็คือ Pochettino under pressure นะครับอยู่ภายใต้ความกดดันหรือเปล่า คอลัมน์บอกว่าต้องยอมรับว่า Poch ก็เจอกับงานที่ยากนะในฤดูกาลแรกเพราะว่านักเตะเจ็บกันเยอะตอนแรกเนี่ยเชลซีก็หวังนะว่าพอชจะเป็นคนที่พาเชลซีกลับไปเล่นบอลยุโรปได้แต่ตอนนี้มันไม่น่าเป็นไปได้เนื่องจากตามโควต้า ยู ซี แอล สิบสอง แต้มตามโควต้ายูโรปาลีกแปดแต้ม ซึ่งถ้าพอชพาทีมกลับไปเล่นบอลยุโรปไม่ได้สักรายการเนี่ยตำแหน่งของเขาก็ไม่มั่นคงแต่เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้หมายความ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าแบบถ้าไม่ได้เล่นบอลยุโรปแล้วจะต้องปลดสถานเดียวเพราะบอร์ดก็มองว่าที่ผ่านมายังใช้ตัวได้ไม่เต็มที่ทีมมันก็พอมีความก้าวหน้าอยู่บ้างตอนนี้เริ่มดีขึ้นชนะมาสามนัดรวดแล้วก็ทีมควรจะต้องเข้าชิงรายการ คาราบาวให้ได้เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างความแตกต่างในซีซั่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ปีนี้ ฤดูกาลหน้าไม่ได้เล่นบอลยุโรปสักรายการพี่พอสก็อาจจะได้คุมต่อกันได้จ้านะครับอันนี้คือคอลัมน์จาก บี บี ซี นะครับอ่ะทีนี้ครับไปสู่กันที่เรื่องพาดหัวใหญ่วันนี้ นะครับเหมือนที่บอกคือถ้าเกิดเราดูจากทิศทางข่าวที่ผ่านมาเราต้องขายก่อนซื้อเราต้องขายเพื่อปรับบัญชี Financial Fair Play ให้มันดีถูกไหมครับแต่เมื่อวานก็มีคนไปถามมาริซิโอ โปเชติโนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจริงไหมที่ เชลซีต้องขายก่อนเพื่อปรับบัญชี Financial Fair Play ก่อนถึงจะซื้อได้ พี่พอชบอกว่า มันไม่ใช่แบบที่พวกคุณคิดคุณฟังผมนะไอ้เรื่อง Financial Fair Play เนี่ยมันอาจจะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับสโมสรแต่ผมยืนยันว่าไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนเรามีการคุยเรื่องกลยุทธ์ซื้อขายเป็นการภายในและเราไม่จำเป็นต้องขายใครก่อนถึงจะซื้อคนใหม่ได้ ส่วนตำแหน่งกองหน้าตอนนี้เรากำลังสำรวจความเป็นไปได้ในตลาดอยู่เช่นเดียวกับทีมอื่นที่เขาก็สำรวจเหมือนกันนั่นแหละแต่ผมก็มีความสุขกับอาร์มันโดโบรยานะรวมถึงในทีมก็มีอีกหลายคนที่สามารถเล่นกองหน้าได้ผมกำลังมองโลกแง่ดีและมีความสุขกับทีมแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรผมจะแจ้งให้ทราบผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าของสโมสรทุกอย่างยังเป็นไปด้วยดีการพูดคุยปกติและเหมือนที่บอกถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะแจ้งเอง นะครับการที่พอชพูดแบบนี้นั่นหมายความว่า เราอาจจะไม่ต้องขายให้ก่อนเออเราถึงกล้าปล่อยยืมแมเซนทั้งที่จริงๆควรจะขายขาดใช่ไหมเออและเราสามารถซื้อนักเตะใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องคิดว่าคุณจะขายใครก่อน นะครับถ้าเกิดพูดแบบนี้แสดงว่าตลาดมกราคมมันก็ยังเปิดกว้างนะเออคือที่ผ่านมาตำแหน่งกองหน้าทิศทางคือเราอาจจะไปรอ เอาโอซิเมนช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมครับทีนี้พอพอชพูดแบบนี้มันก็ตีความได้สองอย่าง อย่างแรกก็คือ ถ้าไม่เอากองหน้า ตำแหน่งอื่นๆเซนเตอร์แบ็กซ้ายพวกนี้ที่มีข่าวกับเราเนี่ย อาจจะซื้อเลยหรือเปล่าและเป็นการซื้อในแบบที่ไม่ต้องขายใครในเดือนมกราคมด้วยเต็มที่มากสุดอาจจะแค่ปล่อยยืมตัวก็ได้เออแล้วอาจจะมีการเสริมทัพอาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นสัก หนึ่งถึงสอง ดีลในตลาดมกราคมไหมเพราะถ้าเกิดคุณพูดเองก็ไม่ต้องขายก่อนก็ซื้อได้เลยอ่ะงั้นก็เสริมทัพสิใช่ไหมครับถ้ามองว่าทีมยังขาดตำแหน่งไหนก็แก้สิใช่ไหมครับเออ และอีกมุมหนึ่งก็คือไม่ต้องขายก่อนถึงจะซื้อบางทีเชลซีอาจจะไปเซ็นล่วงหน้าก็ได้นะ คือบางคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดคุณจะเอานักเตะซัมเมอร์คุณต้องรอขายซัมเมอร์ก่อนคุณถึงจะซื้อซัมเมอร์ได้ แต่อย่างโอซิเมนเนี่ยถ้าเกิดคุณบอกคุณไม่ต้องขายก่อนคุณก็เซ็นล่วงหน้าสิเออ จ่ายค่าฉีกสัญญาเพราะว่าเขามีค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยสิบแพงไหมแพงมากละนะครับแต่ว่ามันก็ดูเป็นโจทย์ใหญ่ที่เชลซีน่าจะต้องเอานะครับฉีกสัญญาเซ็นล่วงหน้าไปเลยเพื่อการันตีว่าซัมเมอร์โอซิเมนจะมาเชลซีแน่ๆไม่ไปพลิกไปอยู่อาร์เซนอลซะก่อนไปอยู่มาดริดหรือไปอยู่ทีมอื่นซะก่อนยิ่งอาร์เซนอลกำลังมีปัญหาเรื่องสไตรเกอร์เบอร์เก้าแบบหนักๆเนี่ยเออห้ามประมาทพวกเขาเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมาดูว่าไม่ต้องขายก่อนซื้อมันจะเป็นยังไงถ้าสิ่งที่พอชพูดนะ ถ้าเป็นเรื่องจริง ทีมบัญชีที่ดู Financial Fair Play เชลซีคงเก่งมากเลยนะครับเราไม่คือในแง่การบริหารในแง่ของฟอร์มการเล่นเราบ่นกันไปเยอะแล้วแต่ทีมบัญชีเนี่ยถ้ามันรอดจริงๆคงจะเก่งน่าดูเพราะตามหลักเนี่ยสามตลาดพันล้านและปีนี้ไม่ได้เล่นบอลยุโรปสักรายการถ้ารอด Financial Fair Play แล้วสามารถซื้อได้อีกโดยที่ไม่ต้องขายก่อนเนี่ย มันก็คงเซอร์ไพรส์มากซึ่ง tier หนึ่งหลายคนเขาก็รายงานตรงกันนะว่าต้องขายก่อนต้องขายก่อน แต่ว่าอันนี้มันมาจากปากคนวงในอะเนาะคือเราแยกนะไอ้เรื่องคุมทีมผลงานดีไม่ดีเราแยกเราวิจารณ์แยกกันแต่อันนี้มันคือการที่เขาคุยเป็นการภายในมาและเขากล้าเอามาพูดออกสื่อแบบนี้แสดงว่าเขาก็คงประชุมทีมงานมาก่อนแล้วล่ะเออก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นดังที่พูดจริงหรือเปล่านะครับสำหรับโปเชติโน่นะครับ อ่ะมาอัปเดตสภาพทีมคืนนี้กันหน่อย เอาเรื่องของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก่อนนะครับเอ่อเอ็นคุนคูเนี่ยโปเชติโน่บอกว่ามันไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่เดิมนะ มันมันคนละสัดส่วนกันไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่เดิมนะครับมันแตกต่างออกไปเป็นปัญหาเล็กน้อยที่สะโพกไม่ใช่หัวเข่าตอนนี้เราต้องระวังการใช้งานเขาเพราะว่าเขาเคยบาดเจ็บหนักมาหกเดือน ดังนั้นเขาจะไม่ได้เล่นเกมเจอกับโบโรนัดนี้แน่นอนแต่เดี๋ยวมารอดูอีกทีเกมลีกเจอกับฟูลแลมทันไหมผมไม่แน่ใจแต่เราจะต้องระมัดระวังเขาตอนนี้ยังไม่ได้ลงซ้อมตามปกติแต่ย้ำมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นก็ดูแล้วคงไม่ได้หนักอะไรคืนนี้ไม่ได้เล่นแต่เกมเจอกับฟูลแลมอาจจะกลับมามีชื่อก็ได้นะครับสำหรับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอ่ะก็ ถือว่าน่าน่าสบายใจดีกว่าของลาเวียลาเวียนี่คือพักเป็นหลักสัปดาห์นะครับส่วนโรเบิร์ตซานเชสนะครับโปเชติโน่บอกว่า เพิ่งกลับมาสแกนร่างกายทีมแพทย์กำลังดูความคืบหน้าในการฟื้นตัวคือตอนนี้พอชบอกว่ามันยังไม่ได้ใกล้เคียงการกลับมาซ้อมได้แต่ก็ไม่ได้หนักถึงขั้นต้องผ่าตัดแค่รอพักฟื้นเพื่อให้กลับมาลงเล่นได้ตามปกติ นะครับก็คือยังซ้อมไม่ได้ผมว่าก็คงพักอีกเป็นหลักสัปดาห์นะครับสำหรับโรเบิร์ตซานเชสแต่ว่าช่วงนี้ยอเยเปโตวิชกำลังทำได้ดีนะครับก็เบาใจได้อยู่นะครับแล้วก็พอชมีการพูดชมมาโลกุสโตด้วยครับบอกว่า กุสโตเนี่ยผม happy มากยังเด็กอยู่แต่ดูเป็นผู้ใหญ่ทีเดียวย้ายมาแบบสถานการณ์ยากลำบากด้วยเพราะก่อนย้ายมาโชคร้ายเจ็บหนัก ก็เลยไม่ได้เล่นช่วงท้ายซีซั่นกับลียงแต่ปรับตัวกับประเทศใหม่ได้ดีกำลังทำผลงานได้ดีผมมีความสุขกับเขาเขาโชว์ฟอร์มได้ดีมากช่วงที่เจมไม่อยู่แล้วก็เป็นเรื่องดีมากที่เรามีเขาอยู่ในทีมนะครับ อ่ะมาปรีวิวกันคืนนี้ F ขออภัยลีกครับ เอฟ เอ ครับเมื่อคืนจับสลากไปแล้วด้วยนะครับเปิดบ้านเจอกับวิลล่าหนักทีเดียวรอบสี่แต่ก็ไออย่างน้อยก็เป็น reality check พิสูจน์ไปเลยว่าไหวหรือเปล่าแล้วก็ยังยังดีที่เล่นเล่นในบ้านนะครับส่วนคืนนี้ลีกครับหรือว่าคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเตะสองนัดนะเย่าเยือนเราไปเยือนก่อนนะครับเล่นที่บ้านโบโรก่อน ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีตีสามแต่ว่าก่อนเกมเนี่ยมีดราม่าก็คือเขาจะไม่ใช้ วี เอ อาร์ ในรอบรองชนะเลิศทั้งที่ ปกติมาถึงรอบรองส่วนใหญ่มีสาเหตุที่จะไม่ใช้ วี เอ อาร์ เพราะว่าสนามโบโรเทคโนโลยีไม่ถึงต่างประเทศบ่นกันเต็มเลยครับว่าเอ้าฟูลแลมลิเวอร์พูลเชลซีเขาถึงกันหมดไม่ถึงแค่โบโรฝ่ายจัดก็เลยตัดสินใจ เอาผลประโยชน์ของทีมเดียวจากสี่ทีมเนี่ยเหรอเออเขาก็บ่นกันเยอะทำไมคุณไม่ไปใช้สนามกลางอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะแต่ก็เขาตัดสินมาแล้วนะครับ มิดเดิลสโบรของกุนซือไมเคิลคาริกนะครับผลงานไม่ดีเท่าไหร่แพ้มาสามจากสี่นัดหลังสุดแต่เอาจริงๆหนึ่งในนั้นมีการแพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง เท่านั้นเองในฟุตบอล เอฟ เอ คัพแพ้เฉียดฉิวเลยนะครับมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับสำหรับโบโรแต่ตารางคะแนนในแชมเปี้ยนชิพก็คืออยู่กลางๆอันดับสิบสอง แล้วก็สภาพทีมเนี่ยโบโรเขาก็ขาดตัวนักเตะเจ็บเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนีแฮนฟอสสมิธโอไบรอันแล้วก็แพตตี้แม็กแนที่บาดเจ็บไม่มีโรเจอร์ที่ติดโทษแบนแล้วก็พลาดนักเตะสามคนที่ไปเล่นทีมชาติด้วย ส่วนเชลซีนะครับพักหลังทรงบอลก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่า พักหลังนี่คือเริ่มชนะมากขึ้นหกนัดหลังสุดชนะไปถึงห้าแต่ตัวเจ็บก็เยอะครับเชลซีจะไม่มีซานเชสคูคูเรยาโฟฟาน่าชาโลบาริเจมลาเวียอุโกโชกูเอ็นกุนคูโอ้โหพูดเป็นเพลงแรปได้เลยแล้วก็พวกบาเดชิลชิลเวลชูกูเมกาพวกนี้กลับมาซ้อมแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้โอกาสตอนไหน แล้วก็จะไม่มีแจ็คสันที่ไปเล่นทีมชาตินะครับอันเดรซานโตสก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่าเพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดลงเล่นบอลถ้วยอ่ะนับเป็นการลงทะเบียนไหมเพราะตามกฎของฟีฟ่าก็คือ นักเตะคนหนึ่งลงทะเบียนได้ไม่เกินสองทีมต่อฤดูกาลถ้าเกิดคุณไปลงทะเบียนนัดนี้ลงเล่นนัดนี้คุณไปยืมตัวกับทีมอื่นไม่ได้แล้วนะเออก็เดี๋ยวมารอเช็คให้ชัวร์กันนะครับว่าจะเป็นยังไง มาดูรายชื่อคาดหน่อยครับจาก WhoScored โบโรมาแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับคู่กลางเขา บาเลเซอร์กับฮาวสันได้เรตติ้งสูงมากนะคนชื่อบาเลเซอร์เนี่ยไปดู stat มาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมจากแนวลึกนะครับส่วนของเชลซีนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นยอเย่เปโตรวิชนะครับ back four เป็นกุสโต ดีซาซี่ซิวาลีไวโควิลคู่กลางกันลาเกอร์กับเอนโซตัวรุกเป็นพาลเมอร์มาดูเอเคราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็กองหน้าอาร์มันโดโบรยาแต่อาจจะมีการ rotation เพิ่มเติมได้บ้างมูดริกลงไหมไกเซโดลงไหมพวกเนี้ยเออก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีอัลฟี่กิลคริสลงไหมเดี๋ยวมารอดูกัน ผมว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะคือมันเป็นเกมเยือน นะครับไม่ง่ายแล้วเหมือนที่บอกโบโรแพ้วิลล่าแค่ลูกเดียวเองนะผมว่า เชลซีนี่เคยเจอกับไมเคิลคาริกมาทีหนึ่งแล้วด้วยตอนนี้เขาคุมแมนยูชั่วคราวก็ล้มไม่ได้ อ่าผมยังเชื่อว่าเข้าชิงได้ ไปเก็บนัดสองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ แต่นัดนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะชนะชัวร์หรือเปล่า แต่แต่ว่า ขอเชื่อมั่นพักหลังมันเริ่มเริ่มจะสกอร์เริ่มไม่ค่อยเป็นกล่องสุ่ม วิธีการเล่นมันอยู่มันดูเป็นกล่องสุ่มอยู่บ้างไม่ค่อยเสถียรอยู่บ้างรักษาความมั่นคงไม่ได้แต่ฟอร์มหลังๆมันเริ่มไม่ค่อยเป็นกล่องสุ่มแล้วอาจจะเบียดได้เออเฉือนได้หนึ่งศูนย์ สองหนึ่งผมว่าไม่ขาดแต่น่าจะเบียดได้หรือถ้าเสมอก็ เสมอก็คงไม่ดีแต่อย่างน้อยมันยังมีอีกเกมหนึ่งที่เราจะได้ปิด job ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้อ่ะก็เดี๋ยวมารอดูกันก็คุยกับทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเอาไว้ว่าถ้าเกิดเข้าชิงเดี๋ยวมี meeting นะครับมี meeting ถ้าได้เข้าชิงแต่ ก่อนจะถึงนัดชิงนะครับเกมเจอกับฟูลแลมวันเสาร์นี้มี meeting เหมือนกันนะครับไปลงทะเบียนได้นะครับใครหาลิงก์ลงทะเบียนหรือจองโต๊ะไม่ไม่เจอเนี่ยเข้าไปที่เพจปีเตอร์โบ๊ทหรือเพจน้องเอิญก็ได้จะมีโพสต์อยู่นะครับก็ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เพราะว่าถ้าไม่จองไม่จองโต๊ะล่วงหน้ารับรองเต็มเพราะทุกครั้งที่ผ่านมาเวลาสิงห์จัดงาน meeting นะครับเต็มตลอดการันตีล้นบางทีคนมาไม่มีที่ก็ต้อง fail กลับไปก็มีต้องไปจองที่ล่วงหน้าก็เจอปีเตอร์โบ๊ทเจอน้องเอิญแล้วก็มีพี่ปาล์มกับตูเต้นะครับมาเป็นผู้บรรยายเป็นพิธีกรในแมตช์นี้ด้วยมีแจกเสื้อของแท้พร้อมลายเซ็นด้วยนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับไปอุดหนุนกันได้เจ้าของแฟนเชลซีเลยนะครับแล้วก็ฝากโรงเรียนนานาชาติ British อ่าขออภัยครับฝากนี่ด้วยร้านน้ำหอม Kodcool Perfume เจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันมีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทห้ามพลาดเด็ดขาดรวมไปถึงเมล็ดฟักทองตรามือด้วยครับแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนมีส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยเช่นกันนะฝากไปอุดหนุนทุกสปอนเซอร์ด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย